กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วเช้าวันนี้พบเจอกับผม EasyYukhon ยุคนชนข่าวนะครับเรื่องของสถานการณ์แผ่นดินไหวนั้นยังมีให้ได้ติดตามเช้าวันนี้ก็โกลาหลเกิดการอพยพประชาชนในตึกสูงหลายแห่งโดยเฉพาะหน่วยงานของรัฐในพื้นที่ กรุงเทพมหานครด้วยนะฮะก็ต้องเฝ้าติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างมีสติ นะแล้วก็เป็น ช่วงเวลาของการท้าทาย ที่ประชาชนคนไทยจะผ่านเหตุการณ์ที่เกิดผลกระทบทางด้านภัยธรรมชาติครั้งรุนแรงในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของประเทศไทยไปให้ได้นะครับก็ขอส่งกำลังใจไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่านแต่เราจะเห็นเลยนะครับว่าการที่ตึกสตงถล่มลงมานั้นเนี่ยนะครับมันต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างแน่นอนนะครับซึ่งรัฐมนตรีเอกนัฏถึงขนาดบอกว่าเห็นเหล็กเส้นแล้วมีอึ้งอ่ะ คุณผู้ชมครับพูดถึงขนาดคำนี้ออกมาแสดงว่ามันก็ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่เบื้องหลังนะรอคอยการค้นหาคำตอบกันต่อไปโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ เอ่อเขาเรียกว่า ตึกเนี่ยก็มีบริษัทลงทุนจากจีนเนี่ยเข้ามาร่วมทุนด้วยนะครับ ทีนี้เรามาติดตามอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นข่าวการเมืองนะครับเป็นข่าวการเมืองที่หลายท่านรอติดตามบทสรุปกันอยู่แล้ววันนี้ก็ไปเกิดขึ้นที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก เมื่อสักครู่เนี่ยศาลอาญาเพิ่ง สั่งอพยพคนนะ เพราะมีเจ้าหน้าที่บางท่านเนี่ย เห็นถึงความผิดปกติของตัวอาคาร สำนักงานศาลยุติธรรมก็เลยสั่งอพยพแต่เข้าใจว่าก่อนจะอพยพเนี่ยนะ ศาลตัดสินจำคุกคุณสิระเจนจาคะ อดีตสสพรรคพลังประชารัฐโดยไม่รอลงอาญานะฮะ ว่ากันง่ายๆก็คือเป็นคดีการกระทำความผิดตามกฎหมายการเลือกตั้งครับ ตามกฎหมายการเลือกตั้งฟังดีนะ ก็คือคุณสิระเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตนเองนั้นเนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่จะสมัครสส เนื่องจากเคยโดนศาลแขวงปทุมวันจำคุกสี่เดือนในคดีฉ้อโกงนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงนะ กฎหมายค่อนข้างเข้มข้นคุณสิระถูกตัดสินจำคุกตั้งแต่ปีสามแปด หลายคนอาจจะยังไม่เกิดหลายคนอาจยังเป็นเด็กน้อย แต่ตามกฎหมายบอกว่าลงสมัครไม่ได้ครับ แล้วอัยการก็สั่งฟ้องว่าคุณสิระเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตนเองเคยถูกตัดสินจำคุกแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่ก็ยังไปลงสมัครรับเลือกตั้งก็ถือว่าเป็นการกระทำผิดตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งครับ โดยขอให้ศาลเนี่ยสั่งจำคุก แล้วก็มีคำสั่งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งคุณสิระ ยี่สิบ ปีนะครับถ้ายี่สิบปีเนี่ยก็จะต้องบอกว่าทั้งชีวิตก็ได้เพราะคุณสิระเองก็เป็นนักการเมืองรุ่นใหญ่แล้วก็อายุเยอะแล้วนะครับ คุณสิระวันนี้เดินทางมาที่ศาลนะครับแต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ คุณสิระไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับ ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเอาไว้ ซึ่งในเวลาต่อมาศาลตัดสินจำคุกคุณสิระ เนื่องจากมีการกระทำความผิดเนี่ย หลายมาตราเลยนะครับทั้งมาตราสี่ สี่สิบสองวงเล็บสิบสองและก็มาตราหนึ่งห้าหนึ่ง ให้ลงโทษจำคุกหนึ่งปีแล้วก็ให้เพิกถอนสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้ง ยี่สิบปีนับตั้งแต่วันที่มีคำพิพากษาครับจำคุกปีหนึ่งโดยไม่รอลงอาญานะครับซึ่งในเวลาต่อมาทนายความของคุณสิระ ก็ได้ยื่นหลักทรัพย์ต่อศาลเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราว ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอยู่นะครับถ้าได้ประกันก็ไปสู้อุทธรณ์กันต่อ แต่ถ้าไม่ได้ประกันนะครับคุณสิระก็ติดคุกเลยนะปีหนึ่ง แล้วประกอบกับวันนี้ ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเนี่ย มีคำสั่งให้อพยพประชาชน ร่วมกับอีกหลายๆตึกในกทมนะฮะสถานการณ์ยัง ไม่น่าไว้วางใจเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยยังงงกันอยู่ว่าคุณสิระเนี่ยนะฮะเออตอนนี้อยู่ไหน เออว่ากันตามตรงด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับตอนนี้คุณสิระอยู่ไหน เพราะศาลอาญาสั่งอพยพก็หมายความว่าทั้งผู้พิพากษาทั้งเจ้าหน้าที่อุทธรณ์เนี่ยนะครับ ก็ต้องเอ่อออกมาจากศาลให้หมด นะครับส่วนจะกลับเข้าทำการหรือปล่อยให้กลับบ้าน work from home แล้วเลื่อนนัดการพิจารณาคดีหรือว่าคำพิพากษาอีกหลายคดีเนี่ยอันนี้ก็ตอบไม่ได้แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวรอติดตามข่าวแล้วกัน เพราะตอนนี้สถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ยมันโกลาหล มันสับสนมันวุ่นวาย ยังเอาแน่เอานอนเนี่ยไม่ได้เลยนะครับหลายคน เกิดภาพจำกรณีตึกถล่มนะ ก็เลยอดกังวลไม่ได้ว่าเช้าวันนี้เกิดความผิดปกติของตึกอีกหลายแห่งทั่วทั้งกรุงเทพมหานครนะครับผมก็รีบเอาข้อมูลข่าวสาร มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเป็นข่าวด่วนนะครับหากช่วงท้ายของรายการชื่นชอบผมชื่นชอบยุคนสื่อแบบยุคนสามารถอุดหนุนสินค้าชุมชนของยุคนผ่านทาง inbox กล่องข้อความลิงก์ไลน์นะหรือจะทักเป็นคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับไส้อั่วแหนมยุคนของดีของแท้แน่นอนครับ
แหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook Easy Yukhon Normal Yukhon หรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัว หมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปีถ้าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่ะสนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ หนึ่งชุดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งชุดสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy ยุคนก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมาสาม สองสามปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้นสามปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจ Easy ยุคนหรือว่า Normal ยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้ สองร้อยยี่สิบบาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ย ซุปเปอร์เนี่ยเนี่ยสองอันเนี่ยซุปเปอร์เลยนะครับ ผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนมยุคนกับไส้อั่วยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทำส่งทำสั่งทำส่งสั่งทำส่ง มันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทำไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทำไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่สามปีครับ นะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทำบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทำรถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน นี่ นะ น้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ